สวัสดีครับพวกเราชาว TKvision ครับ ขายของอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สินค้าจาก HIKVISION ครับ ไม่ใช่กล้องวงจรปิด แต่เป็นกล้องติดรถยนต์ ไหนรถยนต์ไม่ต้องเอามาครับ เอามาแค่กล้องพอ มีที่เสียบ USB ถึง สอง รูด้วยการเลือกเสียบได้ โดยข้างล่างจะเป็นตัวเสียบเลี้ยงไฟเข้ากับฐานของมันครับ ที่เอาไว้จุ๊บติดกับกระจก ส่วนข้างบนก็เสียบตรงไปที่กล้องได้เลยเผื่อเราจะดึงออกมา custom อันนี้เป็นตัวรีโมทครับสำหรับถือติดเอาไว้ในรถ อยากจะ capture ภาพนิ่งณวินาทีไหนกดได้เลยเพราะว่ากล้องมันใส่การ์ดเอาไว้แล้ว อันนี้เป็นตัวแปลงไฟจากไฟรถยนต์เข้าไปสู่ USB ครับ มีให้ถึง สอง รูเอาไปชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ มีระบบ Magnet Snap ครับก็คือตัวกล้องกับตัวฐานถอดออกจากกันได้ แยกกันได้อย่างอิสระ แล้วจะประกอบกลับเข้าไปแค่ snap ส่วนด้านหลังเป็นไฟบอกสถานะใช้ยังไงไปดูกันเองในคู่มือไม่ต้องใช้เป็นอยู่แล้วมันไม่ใช่ของยาก นี่มาดูภาพดีกว่า ผมรู้ว่าอยากดูภาพ อันนี้ประมาณ ห้าโมงแล้ว ภาพจะประมาณนี้ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ สังเกตว่าค่อนข้างนิ่งฮะราวกับมี Stabilizer กลางคืน กลางคืนก็เป็นอย่างเงี้ย กลางวันชัด กลางคืนชัดตามภาพเลยไม่ได้ย้อมครับ เอาลงกันสดๆ เนี่ยกล้องติดรถยนต์อยากรู้แค่นี้แหละจบ บรรยายเยอะยืดยาด เดี๋ยวคราวหน้ามาค่อยมาคุยต่อเรื่องระบบ wireless ระบบ cloud อะไรค่อยว่ากัน อยากรู้ภาพเป็นยังไงแค่นั้น